สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 29 พฤศจิกายน ปี 66 นะครับ วันนี้ก็จะมาวางแนวทางฮานอยนะครับ ให้คอฮานอยเหมือนเดิม คอฮานอยนะครับเนาะ คอรัฐบาลไทยก็รอวันศุกร์นะครับ รอวันศุกร์ ก็สรุปโค้งสุดท้ายให้แล้วนะครับเนาะสำหรับคอรัฐบาลไทย ใครชอบ เซียนไหนตัว อาจารย์ไหนก็จัดได้เลยนะครับ แนวทางที่ผมให้ไปนะครับเนาะ ไปจัดการลงทุนได้เลย ชอบตัวไหนจัดตัวไหนไปเลยนะครับเนาะ ก็แนะนำให้ซื้อก่อนนะครับ ถ้าจับคอรัฐบาลไทยจะได้ราคาเต็มถ้าถูกมานะครับเนาะ ถ้าถึงวันก็จะราคาก็จะน้อยลงนะครับเนาะดูเอาเป็นว่ารู้ๆกันนะครับเนาะสำหรับคอรัฐบาลไทย วันนี้มาศึกเล็กก่อนนะครับศึกเงินร้อยเงินพันนะครับ คอฮานอย วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็เอาคลิปพาน้องนนท์มาให้อาหารปลาเหมือนเดิมนะครับเนาะ ที่สวนสุขภาพลัดหลวงเจ้าเก่าเจ้าเดิม ให้อาหารปลา วิ่งออกกำลังกายนะครับเนาะปั่นจักรยานออกกำลังกายประมาณนี้นะครับ ปลาเยอะมากนะครับสวนสุขภาพลัดหลวงไม่ต่างจาก บางกระเจ้านะครับ ปลาเยอะปลาคล้ายๆกันนะครับเนาะปลานิลปลาช่อนปลาดุกอะไรประมาณนี้ปลาตะเพียนประมาณนี้นะครับ ปลาเยอะมาก ให้อาหารปลาก็เป็นการทำบุญอีกชนิดหนึ่งนะครับเนาะทำบุญมีหลายรูปแบบนะครับแล้วแต่สะดวก ชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นนะครับเนาะทุกคนเราชอบไม่เหมือนกัน คือบ่าวสารคามวันหยุดนะครับชอบถ้าไม่ไปทำบุญที่วัดก็จะมาตรงนี้นะครับ พาน้องนนท์มา เปิดหูเปิดตานะครับเนาะออกกำลังกาย วิ่งเล่นมั่งตามภาษานะครับ ก็ถือว่ามาเที่ยวนะครับได้แนวทางไปด้วยในตัวบางคนก็ไม่ค่อยได้ไปไหนก็ถือโอกาสดูคลิปไปด้วยกันนะครับเนาะ เน้นไปที่แนวทางนะครับสำหรับคอฮานอย ก่อนอื่นดูผลเมื่อวานก่อนนะครับฮานอยเมื่อวานวันที่ 28 นะครับเนาะ 28 พฤศจิกายน รอบ 5 โมงนะครับผลเมื่อวาน 2 ตัวล่างก็ 91 3 ตัวบนก็ 112 นะครับ 91 กับ 112 91 ไม่มีนะครับเนาะ ของเราไม่มี มีแต่ 1 ไม่มี 9 นะครับ 112 เราก็ได้ 1221 ตัวกลับนะครับในตัวเน้นเลยนะครับเนาะ ฟุกเลยตัวเน้นเลยครับตัวเน้นหายไปหลายวันนะครับเนาะเข้ามาตัวเน้นเต็มๆเลย ในตัวกลับนะครับแต่เสียดายครับหลักร้อยเขาเป็น 1เขาเบิ้ลหน้านะครับเนาะ112ถ้าไม่เบิ้ลหน้าคงมีสิทธิ์ลุ้นครับเนาะ อาจจะเป็นสีให้เราก็ได้นะครับเนาะ ก็มาที่รอบ6 โมงนะครับ รอบ6 โมง 2 ตัวล่าง10 3 ตัวบนก็913นะครับ10กับ913 10เราก็ได้ไปอีกเด้งหนึ่งนะครับตรงๆเลย ได้2เด้งครับเนาะได้น้อยแล้วเด้งเลย ส่วน913เราไม่มีนะครับเนาะมีแต่10นะครับ เรามี10 21 12แล้วก็14 15ไปเลยนะครับ13เราไม่มีข้ามไปนะครับ ไม่มีโชคนะครับเนาะ ออกฟันหลอจนได้นะครับ ก็มาที่รอบทุ่มหนึ่งนะครับรอบ VIP 2 ตัวล่าง95 3 ตัวบนก็769นะครับเนาะ95กับ769เอาง่ายก็คือ95 96นะครับ ล่าง95บน96เอาง่ายๆนะครับเนาะ ก็ของเราก็ไม่มีนะครับ95 96อย่างที่ว่าเราไม่มี9สักตัวนะครับเนาะ ก็ห่างไกลความเจริญมาก ก็ได้ไป2เด้งนะครับถ้าใครตามก็ดีใจด้วยนะครับเนาะใครไม่ตามก็ชมความบันเทิงเหมือนเดิม ก็วันนี้ลงแนวทางให้อีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับคอฮานอย ส่วนใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับใครสะดวกจดคนสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับเนาะ ถ้าจดไม่ทันนะครับก็เหมือนเดิมเทคนิคก็คือผมขึ้นโพยให้ กดหยุดคลิปนะครับก็จดได้เลยนะครับเนาะกดหยุดคลิปก็จดได้เลย ส่วนใครเป็น FC ของเซียนทวีนะครับแนวทางฮานอยก็ผมให้เบอร์ไปแล้วนะครับเนาะก็ ทักไปขอกับเซียนทวีส่วนตัวได้เลยนะครับแนวทางดีๆแม่นๆจากเซียนทวีนะครับเนาะ จัดได้เลย เจ้าของบ่าวสารคามก็จัดของบ่าวสารคามไปนะครับเป็น2ทางเลือกนะครับ เป็น2ทางเลือกที่ว่าช่วยกันคิดช่วยกันทำนะครับเนาะเราเปรียบเทียบกันก็ได้นะครับเนาะใครได้ยังไงชนกันไหมอะไรประมาณนี้ โดยส่วนตัวผมก็ไม่เคยเห็นของเซียนทวีนะครับ <laughs> แนวทางเป็นยังไงก็ไม่เคยขอนะครับเนาะ ก็เอาเป็นว่าใครชอบคนไหนจัดตรงนั้นนะครับเนาะ ให้2แนวทางเลือกนะครับก็ขอบคุณเซียนทวีนะครับมาแบ่งปันแนวทางนะครับเนาะ มีเงื่อนไขอะไรก็คุยกันเอานะครับ ก็วันนี้เด่น4เด่น3จับคู่นะครับก็3 2 3 5 3 6 4 3 4 5 4 6 6 2 6 5นะครับ ก็ทวนอีกครั้งนะครับ วันนี้เด่น4เด่น3จับคู่5 3 2 3 5 3 6 4 3 4 5 4 6 6 2 6 5นะครับ ก็6คู่นี้ก็เน้นไปที่4 6นะครับไป8คู่นะครับเนาะเน้นไปที่4 6 4 3 3 6 4 6 4 3 3 6เน้นใน3คู่นะครับ ก็ชุด3ตัวนะครับก็มีลุ้น4ชุดเหมือนเดิม ก็มี5 4 6 5 4 3 5 3 6 5 6 2นะครับ 4 ชุด ก็ 4 ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่ 5 4 6 5 4 3 แล้วก็ 5 3 6 นะครับ ตามลำดับ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับ วันนี้วันพุธนะครับเนาะวันพุธวันนี้มีลาวพัฒนาด้วยนะครับ แล้วก็ตามต่อที่ลาวพัฒนานะครับเนาะถ้ามีเวลาตามต่อที่ลาวพัฒนานะครับ ถ้ามีเวลาก็ลงในช่องชุมชนนะครับเนาะหรือไม่ก็อาจจะลงที่ Facebook ก็ได้นะครับเนาะ Facebook ก็ใครยังไม่ติดตาม Facebook ก็ติดตามได้นะครับเนาะบ่าวสารคาม channel ชื่อเดียวกันเลยนะครับสำหรับใครที่เล่น Facebook นะครับเนาะ แต่คนไม่ค่อยดูนะครับ Facebook คนติดตามน้อย ก็ครบถ้วนนะครับเนาะสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ ก็ใครงบน้อยนะครับผมเหมือนเดิมใครงบน้อยก็ตัวเน้นที่ผมเน้นให้นะครับ จัดไปเลยนะครับเนาะเพื่อนฟุกได้1221เหมือนเมื่อวาน ก็มี46นะครับ แล้วก็43 36 46 43 36 3ชุดนะครับ ตัวเน้น ใครงบน้อยอยากจะลุ้นกับเขา แต่งบน้อยก็จัดไปนะครับเนาะ ไม่ลุ้นไม่ลงทุนก็ไม่ได้ลุ้นกับเขานะครับเนาะ คุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับหลุดไม่มัน ต้องติดไปนวมนะครับเนาะ ต้องมีติดไปนวมไม่งั้นมันลุ้นไม่มัน สำหรับคอฮานอยวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับท้ายคลิป ก็จะมาเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ไม่มีใครให้แนวทางถูกได้ทุกวันนะครับ เป็นไปไม่ได้ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ มีถูกมีผิดคะเข้ากันไป ใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านก็ตามตำรานะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับก็ชมเพื่อความบันเทิงนะครับ รอวันต่อไปฮานอยมีทุกวันนะครับ ไม่ต้องใจร้อนก็ได้ ค่อยๆดูนะครับเนาะ วันนี้มั่นใจค่อยลงทุนครับไม่วันไหนไม่มั่นใจก็ข้ามไปก่อนประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ